จากนี้มาติดตามความเคลื่อนไหวแล้วก็ผลการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 39 ติดตามจากรายงานของคุณเจษฎาเถื่อนเฉยครับ
ลูกยางหนุ่มโคราชทำผลงานยอดเยี่ยมล้มแชมป์เก่ากรุงเทพมหานครคว้าเหรียญทองวอลเลย์บอลกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 39 ครับ กีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 39 อัญมณีเกม วันนี้ชิงชัย 83 เหรียญทอง ไฮไลท์ช่วงเช้าอยู่ที่วอลเลย์บอลชิงกันทั้งหมด 2 เหรียญทองที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณี วอลเลย์บอลยืนกลุ่มความพิการทางหูทีมชายรอบชิงชนะเลิศเป็นการรีแมตช์คู่ชิงการจนิกาเกมส์ระหว่างกรุงเทพมหานครแชมป์เก่าเสื้อสีแดงพบกับนครราชสีมารองแชมป์ ปรากฏว่าครั้งนี้ลูกยางหนุ่มโคราชเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ว่าจะมีการรวมตัวฝึกซ้อมค่อนข้างน้อยล้างแค้นหนุ่มเมืองหลวงได้สำเร็จตบเอาชนะไป 3-1 เซต 25-23 25-12 26-28 และ 25-15 คว้าเหรียญทองแรกให้กับทัพนักกีฬาคนพิการจากนครราชสีมา
ปีนี้เราก็ค่อนข้างจะมีเวลาเตรียมทีมมาน้อยครับแต่ว่านักกีฬาเขาก็ซ้อมของ ใครของมันของตัวเองเพราะว่าต่างคนต่างทำงานคนละที่นะครับ ก็มาเจอกันที่นี่เลยเวลาซ้อมน้อยแต่ว่าเขาก็มีความฟิตในตัวของเขาอยู่ก็ดีใจครับปกติก็ไม่เคยได้แชมป์สักทีแล้วมาได้แชมป์ปีนี้ก็นักกีฬาค่อนข้างจะดี ทำให้ เราชนะกรุงเทพได้ขอบคุณนักกีฬาทุกคนครับขอบคุณกองเชียร์ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดนครราชสีมาด้วยครับ
ส่วนวอลเลย์บอลนั่งมี 4 ทีมแข่งขันแบบพบกันหมดนำทีมอันดับที่ 1 และ 2 ผ่านเข้าไปชิงเหรียญทอง รอบแรกนัดที่ 2 สระแก้วที่ชนะมาแล้ว 1 แมตช์พบกับตรังที่แพ้แมตช์แรกมา รูปเกมค่อนข้างสูสีสุดท้ายเป็นหนุ่มสระแก้วตบเอาชนะไป 3 เซตรวด 25-21 27-25 และ 25-14 คว้าชัยชนะ 2 แมตช์รวดการันตีเข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นที่แน่นอนแล้วแม้ว่าจะเหลือการแข่งขันอีก 1 แมตช์พบกับกรุงเทพมหานครในวันพรุ่งนี้ ปิดท้ายที่บ็อกเซีย BC1 บุคคลชาย รอบแบ่งกลุ่มรอบแรกนัดที่ 2 เดชาสินธรนักโยนลูกนิ่มจากจังหวัดเลยเสื้อสีม่วง ที่ชนะมาแล้ว 1 เกมพบกับพิเชษหนูชาวนาจากพิษณุโลก ที่แพ้เกมแรกมา ปรากฏว่านักโยนลูกนิ่มจากจังหวัดเลยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจบ 4N เอาชนะไปขาดลอย 9-3 คะแนน คว้าชัยชนะ 2 เกมติดต่อกันผ่านเข้ารอบ 2 เป็นที่เรียบร้อย นิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเถินเฉย รายงานจากจังหวัดจันทบุรี
ขอบคุณทีมข่าวกีฬา NBT ด้วยนะครับคุณเจษฎาแล้วก็คุณนิวัฒน์นะครับไปสรุปเหรียญหน่อยครับอัญมณีเกมตอนนี้ครับอันดับ1ครับเป็นกรุงเทพมหานครนะครับ16เหรียญทอง5เหรียญเงิน9เหรียญทองแดงนะครับตามมาด้วยชลบุรีครับ7เหรียญทอง4เหรียญเงิน2เหรียญทองแดงตรัง5เหรียญทอง1เหรียญเงิน1เหรียญทองแดงนะครับจันทบุรี5เหรียญทอง1เหรียญเงินและนนทบุรี3เหรียญทอง9เหรียญเงินกับอีก1เหรียญทองแดงครับ